ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ชาวต่างชาติทุกคนที่เดินทางเข้าประเทศไทย ทั้งทางอากาศ ทางบก และทางทะเล จะต้องกรอกแบบฟอร์มออนไลน์ที่เรียกว่า Thailand Digital Arrival Card หรือ TDAC ภายใน สาม วันก่อนมาถึงประเทศไทย เพื่อทดแทนแบบฟอร์ม ตม.หก แบบกระดาษ ที่กระทรวงมหาดไทยประกาศยกเว้นไปเมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และต่ออายุเรื่อยมา ซึ่งจะสิ้นสุดลงในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้ สำหรับวัตถุประสงค์ในการกรอกแบบฟอร์ม TDAC เพื่อช่วยให้เมื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน ทางการไทยสามารถติดตามชาวต่างชาติ รวมถึงนักท่องเที่ยวขณะอยู่ในประเทศไทย เพิ่มความมั่นใจและความปลอดภัย อย่างไรก็ตาม สำหรับบุคคลที่มีสัญชาติไทย และใช้หนังสือเดินทางประเทศไทย ได้รับการยกเว้นไม่ต้องกรอกแบบฟอร์ม TDAC ก่อนเข้าประเทศ เพราะข้อมูลคนไทยตรวจสอบได้จากทะเบียนราษฎร์อยู่แล้ว สำหรับขั้นตอนในการกรอกแบบฟอร์ม TDAC ให้เข้าไปที่เว็บไซต์ ที ดี เอ ซี ดอท อิมมิเกรชั่น ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือสแกน คิว อาร์ Code เว็บนี้เว็บเดียวเท่านั้น ระวังเว็บไซต์แปลกปลอมจากมิจฉาชีพ เข้าไปที่เมนู Arrival Card แล้วอัปโหลดหน้าพาสปอร์ต กรอกข้อมูลส่วนตัวเป็นภาษาอังกฤษ เลือกประเทศภูมิลำเนา ข้อมูลการเดินทาง เช่น วันที่มาถึง วัตถุประสงค์การเดินทาง รูปแบบการเดินทาง เลขเที่ยวบินหรือทะเบียนรถยนต์ และข้อมูลการเข้าพัก แต่ถ้าเดินทางมาจากประเทศที่มีโรคระบาด จะต้องกรอกข้อมูลที่เมนู Health Declaration แบบฟอร์มนี้สามารถกรอกข้อมูลผู้ร่วมเดินทางได้อีกด้วย จากนั้นให้กรอกอีเมล แนะนำว่าให้เป็นอีเมลที่เปิดจากโทรศัพท์มือถือได้ จะได้รับ Confirmation Email หรือดาวน์โหลดเอกสาร TDAC เก็บไว้ที่เครื่องก็ได้ เมื่อมาถึงประเทศไทย ให้นำอีเมลที่ได้รับมาแสดงที่ช่อง Passport Control อีกครั้ง พร้อมหนังสือเดินทางก่อนเข้าประเทศ สำหรับหลายประเทศในภูมิภาคอาเซียน มีมาตรการให้นักท่องเที่ยวกรอกแบบฟอร์มขาเข้าดิจิทัลก่อนเข้าประเทศ เช่น เอส ดี Arrival Card ประเทศสิงคโปร์ e-Travel ของประเทศฟิลิปปินส์ e-Arrival Card ของประเทศบรูไน มาเลเซีย Digital Arrival Card หรือ เอ็ม ดี เอ ซี ของประเทศมาเลเซีย และ Cambodia e-Arrival ของประเทศกัมพูชา ซึ่งใช้เฉพาะสนามบินพนมเปญและเสียมราฐ ส่วนประเทศอินโดนีเซียต้องกรอกแบบฟอร์มสำแดงต่อศุลกากร Indonesian Custom Declaration หรือ อี ซี ดี และใบอนุญาตสุขภาพ ซาตูเซฮัต หรือ เอส เอส เอช พี สำหรับประเทศเวียดนาม ลาว และเมียนมา ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังคงใช้แบบฟอร์มบัตรขาเข้าเมืองแบบกระดาษ แม้การกรอกบัตรขาเข้าดิจิทัลระยะแรกอาจจะเกิดความยุ่งยาก แต่ในระยะยาวถือเป็นมาตรการที่ช่วยคัดกรองชาวต่างชาติ และจัดการปัญหาคนต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายได้ง่ายขึ้น